ชุดครุยที่ไม่ได้มีแค่ชุด เรื่องนี้เกิดเมื่อแปดปีที่แล้ว ลูกพี่ของเรา หรือเจ้าของอินบ็อกซ์สุดเกรียน เขาจะเข้ารับปริญญาค่ะ ตัวเขาไปเช่าชุดครุยจากร้านร้านหนึ่ง เราจำไม่ได้ เช่าอย่างเดียว ไม่ได้เช่าตัด เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นมือสอง หรืออาจจะเป็นมือสิบ ของใครหลายคนแล้วก็ได้ เพราะสถาบันนี้ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบของชุดครุยมานานแล้ว วันซ้อม เจ้าของเรื่อง จะต้องไปซ้อมที่สถาบัน เราไปด้วย แล้วต้องการไปช่วยเขาถือของ เหตุการณ์ก็ปกติดี ไม่มีอะไร จนกระทั่งขากลับ พี่เขาแขวนชุดครุย ไว้ตรงที่เกี่ยวตรงเบาะหลัง ชุดครุยก็ห้อยอยู่ด้านหลังเบาะ นึกภาพตามนะคะ ชุดครุย ห้อยอยู่หลังเบาะ หลังที่พี่เขานั่ง ส่วนตัวเรา นั่งเบาะหน้าคนขับ ก็นั่งไปแล้วก็เมาส์กันไป หล่อน หยิบน้ำให้หน่อย หิวน้ำ เราก็หันหลัง เอี้ยวตัวจะไปหยิบขวดน้ำที่กองไว้ที่พื้น แต่จังหวะนั้น ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำ ชุดครุยเปล่าๆ ที่ไม่มีอะไร เรากลับเห็นเป็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในช่องว่างระหว่างชุดครุย ตรงกลางอก ใบหน้าดำคล้ำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ตาสีแดงก่ำ ปากมีเลือดเปิดเต็มปากเลย มีแต่หน้า ไม่มีตัว มองเราด้วยสายตาแบบจะกินเลือดกินเนื้อ ขณะที่พิมพ์อยู่ก็ยังขนลุกไปเลยค่ะ เราช็อกจนพูดอะไรไม่ออก รีบคว้าขวดน้ำแล้วส่งให้พี่เขาแบบหลับตาเลยนะ เพราะเรากลัวมาก พี่ข้างหลังเห็นอะไรไหม เราเสียงสั่น พี่เขาชะลอรถ แล้วหันหลังไปดู เขาก็บอกว่า ไม่เห็นมีอะไร แล้วเขาก็ถามเราว่า เห็นอะไรหรอ เราไม่กล้าตอบ เพราะเรากำลังช็อกอยู่ ก็เลยตอบไปสั้นๆแค่ว่า เดี๋ยวถึงห้องจะเล่าให้ฟัง พอไปถึงห้อง เราสั่งพี่เขาว่า ห้ามเอาชุดขึ้นมาบนห้องโดยเด็ดขาดนะ ทิ้งไว้ในรถแบบนั้นแหละ พี่เขาก็งง แต่เขาก็ทำตามที่เราบอก แล้วเราก็เล่าเล่าให้พี่เขาฟัง เขาไม่เชื่อเรา เขาคิดว่าเราตาฝาด เราหันหน้าไปเร็ว ตาอาจปรับสภาพไม่ได้ สีชุดกับบ้างเลยผสมผสานกันเป็นลายสีต่างๆ เราก็ได้แต่คิด ถ้าตาฝาด ทำไมเราเห็นรายละเอียดเป็นใบหน้าผีชัดเจนอย่างนั้นล่ะ ชัดแบบระดับ เอช ดี เลย วันรุ่งขึ้น พี่เขาก็เข้ารับปริญญาบัตร ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ เราก็เลยคิดว่า เราคงตาฝาดไปเอง อย่างที่พี่เขาพูด แต่เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากพี่เขาทำงานแล้ว เขาก็เลยไม่มีเวลาไปคืน ไปคืนชุดครุยนะคะ เราก็หอบชุดน่ะไปที่ร้านนั้น ในร้านเป็นร้านเล็กๆ มีเคาน์เตอร์ยาวๆ ทางด้านซ้าย ถัดมาเป็นทางเดินแค่เดินคนเดียว ส่วนทางขวาจะเป็นชุดครุยสถาบันนี้ แขวนอยู่เต็มไปหมด ในร้านมี สี่ถึงห้า คน มีสองคนที่กำลังจัดชุดใส่พลาสติกใสๆ อีกคนก็รับไปแขวน ใกล้กันก็มีคนยืนรีดชุดอยู่ ในร้านดูวุ่นวายมาก หลังจากคืนชุดเสร็จ รับเงินมัดจำเสร็จ เราก็คาใจ เลยถามพนักงานที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ว่า พี่คะ ชุดครุยนี้มัน มันมีอะไรหรือเปล่าคะ ทุกคนในร้านที่กำลังสารวนกับสิ่งตรงนี้อยู่ หยุดสิ่งที่ทำหยุดทุกทันที มองหน้ากัน แล้วก็เห็นสีหน้าที่ซีดไปหมดเลย ไม่มีค่ะน้อง ไม่มี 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 พี่ตรงเคาน์เตอร์ตอบเรา เหงื่อแตกแล้วค่ะพี่ เราเลยยิ่งมั่นใจว่า สิ่งที่เราเจอ มันไม่ใช่แค่เราตาฝาดแน่ๆ ถ้าจะบอกว่าเป็นแม่ย่านางในรถ รถเราคันเก่า ไม่มีแม่ย่านางค่ะ ขอให้มันเป็นเรื่องที่ตาฝาดจริงๆแล้วกันนะ